จิราวันเป็นหญิงสาววัย สี่สิบ ปีรูปร่างสันทัดผิวขาวเหลือง ผมยาวดำขลับ เธอเป็นที่รู้จักในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ว่าเป็นเจ้าของร้านสายบู๊เพราะสู้ไม่ถอย ไม่เคยยอมแพ้กับอุปสรรคใด เธอเริ่มขายเสื้อผ้ามือสองจากท้ายรถ จนขยับขยายมาเปิดร้านออนไลน์เอง และภายในเวลาไม่กี่ปี รายได้ต่อเดือนก็พุ่งแตะหลักแสนมีฐานลูกค้าประจำแน่นแฟ้นทั่วประเทศ จิราวันเคยเชื่อว่าความขยันและความอดทนคือ กุญแจสำคัญของชีวิตไม่มีดวง ไม่มีโชคทุกอย่างอยู่ที่มือเรา แต่เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีทุกอย่างก็เหมือนถูกพายุพัดหายวับไปกับตาจากยอดขาย วันละร้อยออเดอร์ เหลือเพียงวันละไม่กี่ชิ้น สต็อกเสื้อผ้าเต็มโก ดังเงินหมุนเริ่มตึง กู้จากธนาคารก็แล้ว ยืมจากเพื่อนฝูงก็แล้วแต่ รายได้ก็ยังไม่กระเตื้อง ในช่วงเวลาเดียวกัน คนรักที่เธอคบหามานานถึง แปด ปี ซึ่งเธอเคยวาดฝันถึงบ้านหลังเล็กๆ ที่มีลูกวิ่งเล่นกลับหายเงียบไปพักใหญ่ และสุดท้ายก็ส่งข้อความมาสั้นๆ บอกลาพร้อมภาพเขาใน เฟซบุ๊ก กับผู้หญิงอีกคนที่กำลังตั้งท้อง ราวกับว่าโลกทั้งใบพังทลายลงพร้อมกัน แม่ของเธอที่เคยแข็งแรงก็ล้มป่วยลงกระทันหันด้วยโรคหัวใจ ต้องนอนโรงพยาบาล และต้องใช้เงินก้อนใหญ่ เพื่อผ่าตัดทุกอย่างถาโถมใส่เธอ ราวพายุซ้อนพายุจิราวันไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเท่านี้มาก่อนในชีวิต เธอเคยเข้มแข็ง เคยเป็นที่พึ่งให้คนอื่น แต่เมื่อวันหนึ่งตัวเองต้องการที่พึ่งบ้าง กลับไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ญาติพี่น้องก็ต่างมีภาระของตัวเอง เพื่อนบางคนก็หายไปเมื่อรู้ว่าเธอกำลังลำบาก บางคนพยายามช่วยแต่ก็ช่วยได้แค่เรื่องเล็กน้อย จิราวันนอนไม่หลับหลายคืน ซึมเศร้าเงียบขรึม ไม่พูดจากับใครน้ำหนักลดลง อย่างเห็นได้ชัด เธอเริ่มคิดว่า หรือชีวิตฉันถูกสาป หรือฉันมีเวรกรรมที่ทำไว้ในอดีต ในวันที่เธอนั่งเหม่ออยู่หน้าร้านเพื่อนคนหนึ่งส่งลิงก์คลิป ติ๊กต็อก มาให้เป็นคลิป หมอดูชื่อ อาจารย์พลังลึกลับ กำลังทำนายดวงแบบไลฟ์สด พร้อมคำพูดที่ทำให้เธอสะดุด คนที่เกิดวันพฤหัสปีจอ ตอนนี้ดวงตกหนักโดนเจ้ากรรมนายเวรเล่นงาน จะเสียเงินเสียคนรักและสุขภาพคนในบ้าน ถ้าไม่สะเดาะเคราะห์ทันที ทุกอย่างจะเลวร้ายลงอีก เธอเบิกตาโพลงวันเกิด เธอใช่เลย ปีเกิดก็ใช่ นี่มันพูดถึงฉันชัดๆ เธอพึมพำกับตัวเอง เสียงจากหน้าจอเหมือนสอดแทรกเข้ามาในใจอย่างแม่นยำ ราวกับรู้เรื่องเธอทุกอย่าง จิราวันรู้สึกเหมือนมีใครสักคน เข้าใจว่าชีวิตเธอกำลังเจอกับอะไร เหมือนมีใครมาเปิดประตูในความมืดมิดของจิตใจเธอ และนั่นคือวินาทีที่เธอตัดสินใจ ลองเชื่อดูสักครั้งก็ไม่เสียหาย เพื่ออะไรๆมันจะดีขึ้น เธอคลิกเข้าไปดูเพจ อาจารย์พลังลึกลับพลังจิตจักรวาล และนัดดูดวงผ่านไลฟ์ส่วนตัวทันที โดยไม่รู้เลยว่าก้าวแรกของการเชื่อ ครั้งนั้นจะนำพาชีวิตเธอไปสู่ความมืดมนยิ่งกว่าเดิม จิราวันเดินทางมายังสำนักอาจารย์พลังลึกลับ ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ ย่านชานเมือง ชั้นล่างถูกจัดแต่งให้ดูขลัง มีผ้าม่านสีม่วงเข้มปิดรอบห้อง จุดธูปเทียนส่งกลิ่นฉุนจางๆ มีรูปปั้นเทพจีนและฮินดูปะปนกันบนหิ้งบูชา ด้านในมีโต๊ะไม้กลมตัวใหญ่ผ้าปูโต๊ะเป็นลายยันสีแดงเลือดหมูที่ปลายโต๊ะ มีชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมยาวคล้ายพระจีนนั่งหลับตานิ่งราวกับรอเธอมาแต่ชาติปางก่อน เมื่อจิราวันนั่งลง เขาลืมตาช้าๆแล้วเอ่ยขึ้นทันที โดยไม่ต้องถามชื่อ คุณเป็นคนมีบุญเก่าเยอะนะ แต่ชาตินี้โดนเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตแรงดวงถึงพลิกหนักสามปีติดเห็นไหม ปีที่แล้วเจอเรื่องใหญ่ปีนี้ยิ่งหนักขึ้น จิราวันเบิกตากว้างหัวใจเต้นถี่ ใช่ ใช่หมดเลย เธอพึมพำในใจ มีคนรักจากไปเพราะกรรมเก่า คนในบ้านเจ็บป่วยกระทันหัน เงินก็รั่วไหล แก้เท่าไหร่ก็ไม่อยู่ ทุกคำของเขาเหมือนกรีดลงบนรอยแผลที่เธอกำลังปกปิดไว้ ความแม่นยำที่ไม่รู้ว่าอาจารย์พบรู้จากไหนกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนนี่แหละ คนที่เข้าใจฉันจริงๆ หลังจากจ้องหน้าเธอสักพัก เขาก็หยิบแผ่นกระดาษขาวขึ้นมาเขียนอะไรบางอย่างเป็นตัวเลขไทยโบราณก่อนจะเผาไฟแล้วดูเถ้าขี้เถ้าอย่างตั้งใจ อืม คุณโดนวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรสองตนตามเล่นงานอยู่หนึ่งคือผู้หญิงที่เคยแท้งลูก และอีกตนคือชายแก่ที่เคยถูกโกงเงิน เธออ้าปากค้าง ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครแท้จริงแล้ว ตอนวัยรุ่นเธอเคยยืมเงินพ่อค้ารายหนึ่งแล้วไม่ได้คืน เพราะเจ๊งไปกลางทาง ส่วนเรื่องแท้ง เธอเคยไปพาเพื่อนทำแท้งเมื่อนานมาแล้ว แม้ไม่ใช่ตัวเอง แต่ในใจก็รู้สึกผิดมาตลอด อาจารย์หันไปหยิบถุงผ้าสีทองยื่นมาให้ ถ้าไม่รีบแก้คุณจะเจ๊งภายในสามเดือนเสีย แม้กระทั่งลมหายใจแม่คุณ เพราะดวงคุณกำลังตกขั้นสุดต้องรีบปลุกดวงเศรษฐีภายในเจ็ดวันนับจากนี้ พิธีนี้ใช้เครื่องบูชาหายากจากอินเดีย และทิเบตต้องใช้เงิน ห้าหมื่น บาท พร้อมยันเก้าผืนที่ผมเขียนด้วยมือเอง ห้ามปลอมห้ามลอก เธอลังเลเงินห้าหมื่นสำหรับตอนนี้ไม่ใช่เงินเล็กน้อย แต่เขายื่นสมุดบัญชีโชว์ให้ดูว่า มีคนทำแล้วชีวิตเปลี่ยนพร้อมเปิดมือถือให้ดูแชทรีวิวว่า หลังทำพ่อหายป่วยเลยค่ะ ได้เงินล้านจริงๆ เธอเม้มปากแน่น นั่งเงียบไปครู่หนึ่งหัวใจสับสน ทั้งกลัวทั้งหวังทั้งอยากพ้นจากความมืด ขอแค่ชีวิตดีขึ้น จะจ่ายแค่ไหนก็ยอม เธอพึมพำเบาๆ เธอโอนเงินผ่านแอปต่อหน้า หมอดูทันที มือสั่นเล็กน้อย แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังทำอะไรบางอย่างที่ถูกต้อง อาจารย์พลังลึกลับยิ้มบางๆ ยื่นยันให้เธอเก็บใส่กระเป๋าสตางค์บอกให้พกติดตัวเสมอ ห้ามเปิด ห้ามเปียก ห้ามให้ใครดู อีกสามวัน คุณจะเริ่มเห็นผล แล้วอย่าลืมมาทำรอบต่อไปต่อเนื่องนะ เพื่อผลลัพธ์ถาวร จิราวันเดินออกมาจากสำนักหมอ ดูด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนปลอดโปร่ง หลังเสร็จพิธี ปลุกดวงเศรษฐีคืนก่อน จิราวันกลับบ้านด้วยใจที่เริ่มมีประกายความหวังเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เธอวางยันไว้ในกระเป๋าสตางค์ตามคำสั่งอาจารย์พบ จุดธูปบูชาเก้าดอกทุกเช้าตรงตามเวลา และนั่งภาวนาเรียกชื่อเทพเจ้าที่เขาให้มาวันละหนึ่งร้อยแปดจบรุ่งเช้า เธอลองโพสต์ขายเสื้อผ้าเก่าค้างสต็อกที่เหลือในไลฟ์ เฟซบุ๊ก ปรากฏว่ามีคนเข้ามาซื้อมากกว่าที่เคยเป็นมาเกือบครึ่งปี เป็นไปได้ยังไง เธออึ้งแต่น้ำตารื้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโชคดีจริง ยังมีกรรมเก่าที่ยังไม่หลุด คุณเกิดมาแบกหนี้เวรหนัก ต้องทำพิธีสะเดาะกรรมอีกครั้ง ถ้าไม่ทำตอนนี้ กรรมจะย้อนซัดหนักกว่าเดิมอีกสิบเท่า พิธีกรรมชื่อแปลกประหลาดผุดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งล้างอาถรรพ์คู่กรรม เรียกทรัพย์พระจันทร์ ไถ่เวรอดีตชาติด้วยธูปดำจากเทือกเขาหิมาลัย บางพิธีต้องใช้ของบูชาจากต่างประเทศค่าใช้จ่ายหลักแสนทุกครั้ง เธอเริ่มขายทองที่สะสมมาตั้งแต่วัยสาวขายรถเก๋งคันแรกที่เคยภาคภูมิใจและสุดท้าย ต้องยอมขายบ้านหลังเล็กที่ผ่อนมาเกือบห้าปีบ้านที่ตั้งใจจะยกให้แม่ได้อยู่สบายตอนแก่ ตอนที่แม่รู้ข่าว จิราวันเดินเข้าบ้านมือหิ้วถุง ข้าวแววตาเหนื่อยล้าเสียง แม่เรียกจากเตียงเสียงแผ่ว วันบ้านที่หนูบอกว่าจะให้แม่อยู่ เขาโทรมาบอกว่าโดนประกาศขายแล้วจริงเหรอลูก เธอชะงักใจเต้นแรงหยุดนิ่งหน้าห้อง แม่ถามว่าหนูทำอะไรไปทำไมขายบ้านหนูเอาเงินไปไหนหมด จิราวันเงียบไปนานก่อน พึมพำเบาๆ หนูแค่พยายามช่วยแม่แม่อย่าถามได้ไหม ไม่ แม่ต้องรู้หนูทำอะไรไป คำถามสุดท้ายเหมือนเข็มทิ่มกลางอกจิราวันระเบิดอารมณ์ทันที ก็เพราะแม่ไม่หายสักทีไง หนูต้องทำพิธี หนูต้องไถ่กรรม อาจารย์บอกว่าถ้าไม่แก้กรรมแม่จะยิ่งแย่ แม่ของเธอเบิกตากว้างนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดเสียงสั่น หนูเชื่อหมอดูคนนั้นขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงกับขายบ้าน ถึงกับเป็นหนี้ขนาดนี้ เขาหลอกหนูแล้ววัน เขาหลอกหมดเลย น้ำตาของแม่ไหลลินใบหน้าซูบตอบจากการป่วยหนัก เต็มไปด้วยความเสียใจ ไม่ใช่เพราะบ้าน แต่เพราะเห็นลูกสาวที่เคยเข้มแข็ง กลายเป็นคนที่ไม่ฟังใครเชื่อ เพียงคนที่ตักตวงทุกอย่างจากเธอ จิราวันกลับรู้สึกเหมือนถูกผลักให้โดดเดี่ยวมากขึ้น หนูทำทุกอย่างเพราะหนูรักแม่ แต่แม่กลับมาหาว่าหนูโง่ เธอตะโกนเสียงสั่น ไม่มีใครเข้าใจหนูเลย เธอทิ้งถุงข้าวลงโต๊ะ วิ่งออกจากบ้านด้วยหัวใจที่ร้อนรุ่มปล่อยให้แม่ของเธอ นั่งร้องไห้อยู่ตามลำพัง เสียงสะท้อนจากความเป็นจริงเริ่มดังขึ้น แต่ในหัวของจิราวันยังเต็มไปด้วยคำพูดของอาจารย์ที่ฝังลึกเหมือนมนต์สะกด หลังจากทะเลาะกับแม่อย่างหนักในคืนนั้น จิราวันตัดสินใจแน่วแน่ จะไปทำพิธีใหญ่ ล้างเวรตัดกรรมวิญญาณผูกพันอดีตชาติ ที่อาจารย์พลังลึกลับนัดไว้ณสถานที่เดิม ห้องพิธีกรรมปิดทึบในอาคารเก่าชานเมือง เธอนั่งอยู่ในบ้าน สวมชุดดำพิเศษตามที่หมอดูสั่ง พนมมือแน่น สวดบทมนต์ที่เขาให้มาในกระดาษยับย่น เสียงในหัวเธอยังดังก้อง อย่าฟังใครทั้งนั้น ไม่มีใครเข้าใจเธอเท่าพ่อหมอแล้ว เธอเกิดมาเพื่อปลดกรรมนี้ อย่าหยุด อย่าหันหลังกลับ แล้วชีวิตจะดีขึ้น แต่แล้วบ่ายวันนี้ เธอกดดูคลิปวิดีโอโดยไม่รู้ตัว เสียงนักข่าวรายงานเชิญซ้ำเติมดังก้อง แฉหมอ ดูชื่อดังหลอกเงินเหยื่อกว่า สี่สิบ ราย เสียหายกว่า สามสิบ ล้าน มีการหลอกให้ทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์เรียกทรัพย์ ปลุกดวงพร้อมขายยันและของขลังในราคาสูงผิดปกติ ผู้เสียหายหลายรายต้องขายทรัพย์สิน จนถึงขั้นเป็นหนี้ สายตาจิราวันจ้องมองหน้าจอมือถือค้างอยู่ที่โพสต์จากเพจข่าวดัง ภาพของอาจารย์พลังลึกลับที่เธอเคยศรัทธาราวพระโพธิสัตว์ ปรากฏชัดเจนอยู่ใต้พาดหัวข่าว ในคลิปมีใบหน้าของผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง น้ำตาอาบแก้ม บอกว่า เธอหมดเงินไปกว่า เก้าแสน บาท เพราะเชื่อว่า ถ้าทำครบเก้าพิธีชีวิตจะเปลี่ยน จีราวันเหมือนถูกช็อคไฟฟ้าช็อตหัวใจมือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงเพื่อนของเธอดังมาทางแชท วันแกต้องหยุดได้แล้วนะ นี่มันหลอกแกชัดๆ ไม่ มันไม่จริง เธอพึมพำกับตัวเอง ใจอยากปฏิเสธ อยากคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ อยากเชื่อว่าอาจารย์คือคนดี แต่ความจริงคือ เธอไม่มีเงินแล้ว ไม่มีบ้าน ไม่มีธุรกิจ ไม่มีแม้แต่ศรัทธาให้ยึดเหนี่ยวอีกต่อไป เธอเอามือกุมหน้าสะอื้นหนักร่างกายทรุดลง นั่งกับพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ แล้วสิ่งที่ฉันทำไปทั้งหมดล่ะ มันคืออะไร เงินล้านที่ฉันหามาด้วยเลือดเนื้อน้ำพักน้ำแรง มันหายไปเพราะคำพูดของคนที่ฉันไม่รู้จักด้วยซ้ำ เสียงแม่ที่เคยเตือน เสียงน้องชายที่ร้องไห้ ขอให้หยุดทุกอย่างย้อนกลับมาทำร้ายเธออย่างไม่ปราณี หนูทำลายชีวิตตัวเองด้วยมือของหนูเอง โลกทั้งใบหมุนช้าๆในหัวของจิราวันราวกับทุกสิ่งถล่มลงตรงหน้า หลังจากกิจการเจ๊ง เธอขายบ้านและของมีค่าทุกอย่างเพื่อจ่ายหนี้ และทำพิธีกรรมกับหมอดูไปจนหมดตัว เสียงล้อลากของกระเป๋าเดินทางเสียดสีกับพื้นซีเมนต์ของบ้านปูน หลังเล็กที่จิราวันเคยภูมิใจ เธอหยุดยืนหน้าประตู ดูกำแพงสีขาวหม่น ที่เริ่มลอกตรงมุมรอยร้าวเล็กๆ ตามขอบหน้าต่างที่เคยคิดว่าจะซ่อมแต่ก็ยังไม่ได้ทำ บ้านหลังนี้คือสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่าจับต้องได้ในชีวิต แต่วันนี้เธอต้องจากมันไป เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ถูกขายไปหมดเหลือเพียงพัดลมตัวเก่า ถ้วยชามสองสามใบและผ้าปูที่นอนที่ห่ออยู่ในกล่องกระดาษ เธอพยายามไม่มองไปที่ห้องครัว เพราะไม่อยากเห็นมุมที่แม่เคยนั่งหั่นผักทุกเย็น หนูเคยคิดว่าจะมีครอบครัวที่นี่ เธอพึมพำจะมีลูกวิ่งเล่นตรงสนามเล็กๆหน้าบ้าน แต่ทุกอย่างพังลงเพราะความเชื่อที่ผิดพลาด ความหวังลวงๆที่เธอฝากไว้กับใครบางคนที่ไม่ได้แคร์ชีวิตเธอจริงๆ จิราวันเดินออกจากประตูปิดมันลงอย่างช้าๆ กลอนประตูสนิมกินจนฝืดเสียง แกรก ดังเบาๆ เหมือนเสียงตอกฝา โลงฝังความฝัน ข้าวของที่เหลือทั้งหมด ถูกย้ายใส่ท้ายรถกระบะของญาติห่างๆที่อาสามาส่งเธอ ที่ห้องเช่าเดือนละ สองพัน บาทในซอยลึกตึกสีเทาหม่นที่เต็มไปด้วยผู้คนหาเช้ากินค่ำ เมื่อมาถึงที่หมาย เธอหอบของขึ้นชั้นสองห้องเบอร์สิบสอง พอเปิดประตูกลิ่นอับชื้น ก็แตะจมูกเสียงพัดลมเก่าในห้องข้างๆ ดังลอดมา ห้องขนาดไม่ถึง ยี่สิบ ตารางเมตร มีเตียงเหล็กเก่าๆ กับพัดลมติดผนังตัวหนึ่ง ไม่มีตู้เสื้อผ้า ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ไม่มีอะไรที่เคยมีในบ้านหลังนั้น เธอนั่งลงบนเตียงหันมองกล่องกระดาษสองใบในห้อง รู้สึกเหมือนชีวิต ทั้งชีวิตถูกกรวบมาไว้แค่นั้น น้ำตาหยดลงบนหลังมือ จากเจ้าของร้านเสื้อผ้าออนไลน์คนหนึ่ง มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะ แต่ในความเงียบ ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงปลอบใจ ไม่มีคำทำนายจากหมอดู มีแค่ความจริงที่เธอต้องอยู่กับมัน ในห้องเช่าเล็กๆ กลางเมืองใหญ่ จิราวันเริ่มนับหนึ่งใหม่ กับศูนย์ที่แท้จริงของชีวิต จิราวันไม่ได้พาแม่ไปอยู่ที่ห้องเช่าด้วย แม้จะรักแม่สุดหัวใจ แต่ด้วยความรู้สึกผิดและความอับอาย เธอกลับเลือกที่จะส่งแม่ไปอยู่กับน้องชายที่ต่างจังหวัดชั่วคราว โดยอ้างว่าแม่จะได้พักผ่อน อากาศดี ทั้งที่ความจริงคือ เธอไม่มีเงินพอจะดูแลใครได้อีกแล้ว ก่อนย้ายออกจากบ้าน วันนั้นแม่ร้องไห้ ทั้งน้ำตา วันแม่ไม่อยากไป แม่อยากอยู่กับลูก หนูขอโทษนะ แค่ตอนนี้แม่ช่วยหนูหน่อยนะ จีราวันพูดเสียงเบา ไม่กล้าสบตาแม่ ในใจของเธอแทบแหลกสลาย เธอเคยสัญญาจะซื้อบ้านให้แม่อยู่สบาย แต่สุดท้ายกลับทำให้แม่ต้องจากบ้านที่แม่รัก และต้องไปอาศัยบ้านของน้องชาย ชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ จิราวันยืนอยู่หน้าตึกแถว ใจกลางตลาด เธอสวมเสื้อยืด กางเกงยีนที่ขาดตรงเข่า และผ้ากันเปื้อน เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะ พนักงานขายของในร้านโชห่วย ได้ค่าแรงวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีวันหยุด ไม่มีโบนัสสิ้นปี แต่ครั้งนี้เธอยิ้มได้ ไม่ใช่เพราะเงินเดือนมาก แต่เพราะหัวใจของเธอกลับมาอยู่กับความจริง หลังจากนั้น เธอกลับมาอยู่บ้านหลังเล็กของน้องชายในต่างจังหวัด แม่ที่เคยร้องไห้ด้วยความเสียใจ ยังคงต้อนรับเธอด้วยอ้อมกอดที่อบอุ่น กลับมาเถอะลูก แม่ไม่เคยโกรธเลย ขอโทษนะแม่ หนูมันโง่เอง เธอสะอื้น แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับ ไม่ใช่การหนีความจริงอีกต่อไป น้องชายที่เคยเตือนเธอหลายครั้ง กลับไม่ซ้ำเติมสักคำ แค่เดินมายื่นถุงข้าวกล่องให้ในวันที่เธอกลับถึงบ้าน เหนื่อยไหม พรุ่งนี้แม่จะทำแกงเขียวหวานรอนะพี่ เพื่อนสนิทที่เคยส่งข่าวเปิดโปงหมอดู ยังคงทักมาหาทุกเช้า สู้ๆวัน วันนี้ แดดแรง อย่าลืมพกร่มนะ ทุกเสียง ทุกถ้อยคำกลายเป็นพลังหล่อเลี้ยงใจ แม้รายได้ต่อวันจะหักหนี้จนเหลือใช้ไม่ถึงร้อย เธอก็ยังเลือกตื่นแต่เช้า ยิ้มทักลูกค้า จัดของหน้าเชลฟ์อย่างตั้งใจ เมื่อมีเวลาว่าง เธออ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน การฟื้นตัวจากหนี้ ดูคลิปสอนงานฝีมือราคาถูก เรียนรู้การขายของเล็กๆ บนออนไลน์อีกครั้ง แบบไม่รีบ แบบไม่ฝันกลางวัน แบบไม่หวังให้ใครมายื่นปาฏิหาริย์ ทุกอย่างเกิดจากการกระทำ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่คำทำนาย ชีวิตใหม่ของจิราวันยังไม่ดีพร้อม แต่ทุกย่างก้าวของเธอคือการเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาด เธอยังพนมมือก่อนนอนอยู่เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่ได้ขอให้รวยไม่ได้ขอให้โชคดี เธอขอแค่ ขอให้หนูมีสติ ขอให้หนูไม่ลืมบทเรียนของตัวเอง แม่เดินมานั่งข้างๆ จับมือเธอเบาๆ แม่ดีใจที่ลูกกลับมาเป็นวันคนเดิม คนที่ใช้ความคิดมากกว่าคำทำนาย จิราวันยิ้ม ไม่ได้ยิ้ม เพราะดวงขึ้นไม่ได้ยิ้ม เพราะชีวิตดีพร้อม แต่ยิ้ม เพราะในที่สุด เธอกลับมายืนอยู่กับความจริงได้อีกครั้ง ในชีวิตคนเรานั่นต่างก็มีเรื่องที่ดีและไม่ดีปะปนกันไป ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังคลิปของเรา ฝากกดติดตามให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ